สวัสดีครับ เรื่องราวของเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชานี่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแล้วก็ซับซ้อนมากเลยนะครับ จากสมัยก่อนที่เคยใช้แค่แนวสันเขาหรือแม่น้ำเป็นเส้นแบ่งเขตตามธรรมชาติพอมาถึงยุคปัจจุบันมันก็ได้กลายเป็นเส้นแบ่งทางการเมืองที่ชัดเจนมาก วันนี้เราจะมาค่อยๆ คลี่ดูประวัติศาสตร์ตรงนี้กันนะครับ คือถ้าจะให้เห็นภาพความสัมพันธ์และเขตแดนของสองชาติในอดีตนะครับ ลองนึกถึงบ้านของพี่น้องที่อยู่ติดกัน ที่รั้วว่ามันเคยไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น ผู้คนก็ไปมาหาสู่กันได้สบายๆ โดยมีแค่ธรรมชาตินี่แหละครับ เป็นตัวกำหนดอาณาเขต แต่พอเวลาผ่านไปรั้วบ้านที่ว่านี้ก็ถูกขีดขึ้นมาใหม่ ด้วยเหตุผลจากคนนอกครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมด เราจะไล่เรียงกันไปตามลำดับเวลานี้นะครับ เริ่มจากพรมแดนในยุคโบราณเลยว่าเขากำหนดกันยังไง แล้วมาดูเรื่องการแบ่งพื้นที่ตามลักษณะภูมิศาสตร์ จากนั้นจะเข้าสู่ยุคอาณานิคม ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย และก็มาถึงช่วงสงครามโลก และท้ายสุดคือความท้าทายที่ยังคงส่งผลมาถึงปัจจุบันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกกันเลย นั่นก็คือความเข้าใจเรื่องพรมแดนในสมัยโบราณ ก่อนที่แนวคิดเรื่องรัฐชาติแบบที่เราเข้าใจกันทุกวันนี้จะเข้ามามีบทบาท ในสมัยโบราณเนี่ยเขตแดนเขาไม่ได้ถูกกำหนดด้วยหลักหมุดหรือแผนที่ที่ชัดเจนนะครับ แต่จะใช้สภาพภูมิประเทศเป็นหลักเลย โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าสันปันน้ำพูดง่ายๆก็คือแนวสันเขานั่นแหละครับ ที่พอฝนตกลงมาแล้วมันจะแบ่งให้น้ำไหลไปคนละทิศคนละทาง ถ้าข้ามสันเขานี้ไปก็จะถือว่าเป็นดินแดนของอีกฝ่ายหนึ่ง เป็นการแบ่งเขตแดนโดยใช้ธรรมชาติจริงๆครับ ลักษณะของพรมแดนในยุคนั้นก็น่าสนใจมากเลยนะครับ อย่างการทำสงครามเนี่ยเขาไม่ได้มุ่งทำลายล้างกัน แต่เป็นการชิงดินแดนและกวาดต้อนผู้คนไปเป็นแรงงาน จนมีคนเปรียบเปรยว่าเป็นเหมือนกีฬาของพระราชาเลยทีเดียว นอกจากนี้พื้นที่ชายแดนยังมีความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งมากนะครับ มีการผสมผสานของกลุ่มคนมอญเขมร แล้วก็มีหลักฐานที่น่าสนใจว่าปราสาทพิมายในบ้านเรานี่แหละครับ ถูกสร้างขึ้นก่อนและเป็นต้นแบบให้กับปราสาทนครวัดที่ยิ่งใหญ่ของกัมพูชาด้วย ทีนี้เรามาทำความเข้าใจคำศัพท์ทางภูมิศาสตร์ที่สำคัญกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้เราเห็นภาพความแตกต่างของพื้นที่ทั้งสองฝั่งของแนวสันปันน้ำได้ชัดเจนขึ้น คำว่าเขมรสูงกับเขมรต่ำนี่ต้องบอกกันเลยนะครับว่าไม่ใช่คำในเชิงดูถูกอะไรเลย แต่เป็นการเรียกตามลักษณะทางภูมิศาสตร์ล้วนๆครับเขมรสูงก็คือพื้นที่ราบสูงโคราช หรือภาคอีสานของไทยเรานี่แหละ ส่วนเขมรต่ำก็คือพื้นที่ราบลุ่มในประเทศกัมพูชา โดยมีเทือกเขาพนมดงรักเป็นเหมือนกำแพงธรรมชาติกั้นอยู่ตรงกลาง ซึ่งก็คือเส้นแบ่งเขตแดนที่คนโบราณใช้เป็นเกณฑ์กันมาตลอดนั่นเอง และแล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์เรื่องนี้ครับ นั่นก็คือการเข้ามาของมหาอำนาจตะวันตก โดยเฉพาะฝรั่งเศสที่เข้ามาเปลี่ยนแนวคิดเรื่องเขตแดนจากที่เคยอิงธรรมชาติ ให้กลายเป็นเส้นแบ่งทางการเมืองที่ชัดเจนและตายตัว ถ้าจะให้ไล่ลำดับเหตุการณ์ในช่วงนี้ก็ต้องเริ่มตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ สี่ ครับ ที่สยามต้องยอมรับอิทธิพลของฝรั่งเศสในกัมพูชา แต่ก็ยังรักษาสิทธิ์เหนือเมืองสำคัญอย่างพระตะบองกับเสียมราฐไว้ได้ จนกระทั่งมาถึงสมัยรัชกาลที่ ห้า ฝรั่งเศสก็เริ่มใช้กำลังบีบคั้นมากขึ้น โดยการเข้ายึดจันทบุรีและด่านซ้าย จนทำให้สยามต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ในปี พศ สองพัน สี่ร้อยห้าสิบ เพื่อแลกดินแดนและรักษาส่วนใหญ่ของประเทศเอาไว้ครับ ตารางนี้จะช่วยให้เห็นภาพการแลกเปลี่ยนดินแดนได้ชัดเจนเลยครับ คือสยามยอมสละเมืองพัตบอง เสียมราช ศรีโสพล แล้วก็ประจันตคีรีเขต หรือกอกงในปัจจุบัน เพื่อแลกกับการได้เมืองจันทบุรี ด่านซ้าย และที่สำคัญมากๆก็คือ จังหวัดตราดกลับคืนมาเป็นของไทย ประเด็นสำคัญของการตัดสินพระทัยในครั้งนั้นก็คือการใช้เกณฑ์เรื่องชาติพันธุ์และภาษาครับ รัชกาลที่ ห้า ทรงมีพระราชดำริว่า ประชาชนในจังหวัดตราดส่วนใหญ่เป็นคนพูดภาษาไทย ในขณะที่ทางพระตะบองกับเสียมราช ส่วนใหญ่เป็นคนพูดภาษาเขมร จึงทรงเลือกที่จะรักษาดินแดนที่มีคนไทยเป็นหลักเอาไว้กับประเทศครับ เวลาผ่านไปนะครับ พอมาถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เขตแดนบริเวณนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ เท่านั้นเอง คือในช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ รัฐบาลไทยในตอนนั้นได้ส่งกองทัพเข้าไปยึดดินแดนที่เคยเสียไปกลับคืนมาครับ แล้วก็ตั้งเป็นจังหวัดใหม่ขึ้นมาชื่อว่าจังหวัดพิบูลสงคราม แต่พอสงครามโลกสิ้นสุดลง อีกแค่ ห้า ปีต่อมา ในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ไทยก็จำเป็นต้องคืนดินแดนเหล่านี้กลับไปเหมือนเดิม เพื่อให้เป็นไปตามข้อตกลงระหว่างประเทศ และที่สำคัญคือเพื่อเปิดทางให้กัมพูชาได้เข้าเป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาตินั่นเองครับ การขีดเส้นแบ่งเขตแดนในยุคอาณานิคมวันนั้นได้ทิ้งมรดกบางอย่างเอาไว้ครับ ซึ่งมันกลายมาเป็นความท้าทายและความขัดแย้งที่เรายังคงเห็นกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ ถ้าถามว่าสาเหตุหลักของข้อพิพาทชายแดนในปัจจุบันมาจากไหน ก็มีอยู่หลายปัจจัยเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักเขตแดนที่ปักไว้มันอาจจะไม่ชัดเจน ถูกทำลายหรือเคลื่อนย้ายไปตามกาลเวลา แต่ปัญหาที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การที่ทั้งสองฝ่ายใช้แผนที่คนละฉบับ คนละมาตราส่วนกัน ซึ่งก็นำไปสู่ความขัดแย้งในพื้นที่ทับซ้อน โดยเฉพาะบริเวณปราสาทต่างๆ ตามแนวชายแดนครับ ตารางนี้คือหัวใจของปัญหาทางเทคนิคเลยครับ จะเห็นว่าฝ่ายไทยเรายึดถือแผนที่มาตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ซึ่งมีความละเอียดสูงกว่ามาก ในขณะที่ฝ่ายกัมพูชาจะยึดถือแผนที่ที่ฝรั่งเศสจะทำขึ้นในมาตราส่วน หนึ่งต่อ สองแสน พอความละเอียดมันต่างกันมากๆแบบนี้ การตีความแนวเส้นเขตแดนมันก็เลยไม่ตรงกัน และนี่แหละครับคือที่มาของข้อพิพาทหลาย ๆ กรณี โดยสรุปแล้วเรื่องราวของเขตแดนไทยกัมพูชา ก็คือการเดินทางจากรั้วบ้านที่เคยเลือนราง ที่ใช้ธรรมชาติเป็นเครื่องแบ่งปัน สู่การถูกขีดเส้นแบ่งที่ชัดเจนโดยอำนาจจากภายนอกในยุคอาณานิคม การตัดสินใจแลกเปลี่ยนดินแดนในอดีต เพื่อรักษาบ้านหลังใหญ่เอาไว้ ได้ทิ้งมรดกทางประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อน และยังคงส่งผลต่อความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศมาจนถึงทุกวันนี้ครับ